วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราฮะอุ๋ง
พี่หมอโอ๊ตเย่
ก็จะบอกว่าอุ๋งสตูดิโอเลยเอ้ยสักหน่อยดูด้วยกันก็ต้องเป็นอุ๋งไงอ่าแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำกันปีละหนึ่งครั้งนั่นก็คือ คิว แอนด์ เอ ปีละครั้ง
เย่
คนอื่นเขาดู คิว แอนด์ เอ กันบ่อยมากนะถ้าได้ดูดูคลิปไป
เออแทบจะแบบว่าทุกสามเดือนอะไรอย่างงี้ป่ะ
สามเดือนครั้งทุกไตรมาสอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกไตรมาส
ของเราไม่ไม่ทำ <laughs> ดังนั้นเลยคลิปเนี้ยเราก็เลยแบบได้ถามไปใน YouTube นะฮะเมื่อสักต้นเดือนนั่นแหละถามว่าน้องๆไม่ได้อยากถามไหม คิว แอนด์ เอ ปีละครั้งแต่เขาเนี่ยขอคำถามแบบสั้นๆหมายถึงว่าให้พี่ตอบสั้นๆไม่เอาแบบคำถามยาวๆนะฮะถ้าใครถามคำถามที่มันต้องตอบยาวอ่ะเดี๋ยวไว้ยกทำเป็นคลิปในปีหน้าแล้วกัน
<laughs> โอเค
นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมเราไปคำถามแรกกันเลยฮะทำไมคุณหมอถึงติดเหลืองบ่อยจัง
เออนั่นน่ะดิทำไมพี่ติดเหลืองบ่อยจังวะ
นั่นแหละดิพี่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแล้วไอ้คลิปที่แบบสมควรจะสมควรจะเขียวอ่ะไม่เขียวแต่ไอ้คลิปที่แม่งควรจะเหลืองก็จะเขียวเว้ยเอออย่างเช่นคลิปล่าสุดเนี่ยจับโกหกไอชาถามหน่อยเหลืองตรงไหน
เออ อืม แต่ เอาเหรอ มันเหลืองเหรอคลิปนั้นเหลืองเหรอ
ไอ้เรื่องสะกดจิต เออคลิปสะกดจิตเหลืองแต่คลิปตัดข้อมือวัยรุ่นโจฟันข้อมือขาดแล้วขึ้นอนาโตมีข้อมือด้วยเลือดไหลสาดกระจายเขียว
เออ ไอ้เหี้ย
YouTube ครับคุณต้องมีคำตอบให้ผมครับ
<laughs> พี่หมอครับอายุสิบสามเลเซอร์ขนจักรแล้ได้ไหมครับ
โอ้ได้ทุกขนเลยฮะน้องจะเลเซอร์ขนเพชรน้องก็ได้ <laughs> เลเซอร์ขนตรงไหนได้หมดเลยเพราะว่าหลักการมันคือแค่ไปทำให้รากมันฝ่อลงอ่าดังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่ครับอยากยิงๆเลยนะยิงตั้งแต่ตอนขนมันยังแบบขึ้นน้อยๆเบาๆอ่ะจะได้ไม่เจ็บมากตัวเนี่ย
อ่า เข้าใจ เฮ้ยแต่ผมโชคดีนะผมเป็นคนขนน้อยไม่มีขนหน้าแข้งไม่มีขนรักแร้มันเหมือนไปรวมขึ้นอยู่ที่เดียว
เออพี่ก็เป็นคนขนน้อยเหมือนกัน อ่ะใช่ครับเออโดยที่มัน
<laughs> มาผมผมหมายถึงผมผม
ผมผมผม
ผม
<laughs> พี่หมอครับอยากรู้จังพี่พอจะแนะนำเมาส์ที่ใช้หน่อยได้ไหมครับแบบดีๆไม่ปวดข้อมือถ้าไม่ปวดข้อมือต้องเป็นเมาส์น้ำหนักเบาแน่นอนเมาส์ยิ่งหนักยิ่งปวดมือแต่ว่ามันจะมีเรื่องของความเสถียรเฉยๆจับแล้วรู้สึกมั่นคงแต่ของพี่หมอจะเป็นตัวนี้ใครโรคกลัวรูก็จะแบบอันนี้นิดนึงนะฮะ
เออเอาอะ
อย่าหาว่าพี่หมอขายของนี่มีหลายตัวอันเนี้ยต่างกันอันนี้คือหนักมากทำช่วงแบบขายตรงไหมเหมือนสมัยก่อนที่เคยทำขายของอุปกรณ์แบรนด์สักแบรนด์หนึ่งแล้วก็มีไอ้น้ำกระบองเพชรที่ขายเอ้ยคิดถึงบรรยากาศดีกว่าลูกค้าครับสปอนเซอร์ครับกรุณาจ้างผมขายตรงมากผมอยากทำคลิปขายตรงมากเลยเบาดุจขนนกหกสิบเก้ากรัมกดได้แปดสิบล้านครั้งราคาถูกเพียงไม่ถึง
อ่า
สี่พัน บาทกอเรียสเมาส์กอเรียส
นี่ผมนี่ว่าดูโคตรเหี้ยเลย
ครับผม
<laughs> ขี้ใครแม่งยังไม่ได้ขัดเลย อายุสิบเก้ากินคอลลาเจนได้ไหมคะ
อายุอะไรก็กินได้หมดแหละถ้าน้องอยากจะกินนะนะแต่คำถามก็คือช่วยไหมถ้าพูดไปเขาจะด่าไหมเนี่ยคือ
อืม เออคือจริงมันก็ช่วยแหละแต่ก็แล้วแต่ความพึงพอใจแล้วกันนะ
เออคิดสภาพ เขาเรียกว่าช่วยช่วยทางจิตใจอะทำให้น้องจิตใจรู้สึกดีขึ้นอธิบายตามหลักได้คือมันเป็นโปรตีนประเภทหนึ่งกระเพาะอาหารย่อยอะไร
เอ อย่อยโปรตีน
แล้วก็กินโปรตีนเข้าไปก็โดนย่อยหมดคือปกติพวกคอลลาเจนจะไปดูดซึมใน พวกลำไส้เล็กซึ่งหมายความว่าส่วนใหญ่คือมึงโดนย่อยไปหมดนั่นไงก็ไม่ทันดูดซึมไงดังนั้นไอ้
ก็ถ้าสมมติว่าไปไม่ถึงลำไส้ก็ชิบหายเลย
ก็ใช่ไงดังนั้นคือผลน่ะมันอ้างอิงแค่แบบเฮ้ยกินแล้วรู้สึกโอ้โหเปล่งปลั่งผิวเนียนอย่างนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวเว้ยแต่ถ้าเกิดไปในแง่ของงานวิจัยอ่ะเขาพบว่ามันมีผลที่เกิดขึ้นอ่ะเอฟเฟกต์อ่ะไม่ได้สำเร็จแบบ significant อ่ะหมายความว่ามันไม่ใช่ว่าร้อยคนกินปุ๊บได้ผลร้อยคนอ่ะมันได้ผลเป็นบางคนดังนั้น review ที่ออกมามันเป็นจากที่เขาใช้มากกว่า by user นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่คุณใช้แล้วคุณจะไม่ได้เห็นผลอะไรเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็
อ่า
ไม่ได้ห้ามคือมันไม่ได้มีโทษหรอกแต่ว่าประโยชน์มีไหมเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่าถ้าสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกอยากจะอยู่ประเทศไหนครับดมก่อนเลยอยากไปประเทศไหนดีกว่า
อืม โอ้โยนเลยเหรอเอาจริงๆนะไม่เคยคิดว่าประเทศไหนแต่ถ้าสมมุติว่าเลือกที่จะอยู่ได้แล้วสบายอะอยากอยู่ญี่ปุ่น
ที่คล้ายๆกันอยากอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดพูดถึงประเทศที่แบบเคยอ่านๆนะใช้คำว่าอ่านๆมาแล้วรู้สึกว่าอยากไปอ่ะเนเธอร์แลนด์ด้วยสภาพเศรษฐกิจเขาแล้วก็ด้วยแบบสภาพแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างตามงานวิจัยมาแล้วอ่ะเป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขที่สุดในโลก
เออ เอาจริงก็ประเทศไหนก็ได้แหละที่ไม่ใช่ ยกเว้นเกาหลีเหนือด้วย <laughs> อยากทราบจุดเริ่มต้นที่ได้คุณจีโยมาเลี้ยงค่ะ
อ๋อ เอาแค่อ่าน มันเป็นแมวที่มีบุญมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นแมวของแฟนเก่า <laughs> แฟนเก่าคนแรกสุดเลยคิดดูว่าเปลี่ยนแฟนมากี่คนแล้วอ่ะมันก็ยังอยู่อ่ะ
ประมาณแปดคนได้นะฮะผมตอบให้เอาเหรอ
เยอะเกินก็เยอะเกินมันก็ยังอยู่นะคือพี่ก็ไม่ได้ทิ้งมันแล้วน้องที่มีแฟนนะครับระวังตัวเอาไว้คือตอนที่แกคบกันน่ะแกก็อยากจะเลี้ยงแหละแต่ว่าพอแกเลิกกันน่ะซึ่งมันมีโอกาสที่แกจะเลิกกันอยู่แล้วเว้ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วแมวอยู่ที่ใครอ่ะกูไง
อยู่ที่
สุดท้ายก็คือมีพี่คนเดียวที่จับตัวมันได้พ่อแม่พี่ก็จับไม่ได้แฟนเก่าพี่ก็จับไม่ได้นะเออควรแฟนใหม่ก็จับไม่ได้มันไม่ยอมเว้ย
<laughs> ควร ทุกคนไม่มีใครรักมันยกเว้นพี่อย่างงี้
เออประมาณนั้นพี่อยู่กับมันมาตลอดอะนะจนวันนี้อายุสิบเอ็ดปีแล้วเก่าพี่รู้ป่ะบอกว่าไงโอ้ยบอกว่าเฮ้ยแมวอายุไขไม่เยอะสิบปีก็ตายแล้วเพราะพี่เห็นแม่งทุกวันนี้แข็งแรงยังแรดอยู่เลย
เออ เออ
ปกติดู VTuber หรือเปล่าครับ
ไม่น่าถามป่าวะ
ไม่น่าถามอัน collab ไปกี่คนแล้วเนี่ยดู
เออต้องต้องพูดอย่างนี้เว้ยพี่ตอนแรกอ่ะผมอ่ะไม่ดูหรอกเว้ยแต่เพราะพี่อ่ะแหละโอ้โหแล้ววงการนี้นะเข้าแล้วออกยากมากเลยไอ้เยอะ
อ่า นั่นน่ะสิมันเพลินนะเหมือนนั่งดูดีเจอะไรอย่างเงี้ย
เออมันมันอารมณ์เดียวกับดีเจเลยเว้ยมีสถานที่ที่อยากไปสักครั้งในชีวิตไหมครับ
ไม่มีอ่ะพี่ยังไม่เคยมีที่ไหนที่แบบรู้สึกว่าอยากไปสักครั้งในชีวิตเลย
ผมมีนะอยากออกนอกอวกาศสักครั้งหนึ่ง
โอ้ เออเออเออน่าสนใจน่าสนใจ
ผมเนี่ย support อีลอนมัสมากเลยนะแบบว่าเขาบอกว่าเขามีแผนว่าจะทำโรงแรมบนอวกาศสร้างเหมือนแบบสถานีอวกาศอยู่ข้างนอกแล้วโคจรรอบโลกโคจรรอบโลกนี่แหละแล้วก็ให้คนแบบบินขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นหนึ่งแบบหนึ่ง
อ๋อนึกออกแล้วสถานีอวกาศ
inspiration ที่ทำให้อยากมีเงินเยอะๆเลยเว้ยคือสักวันหนึ่งกูต้องไปนอนโรงแรมบนอวกาศให้ได้ถ้าแม่งเปิดให้ไปนอนแนะนำยาสีฟันดีๆหน่อยสิครับ
โอ้โหง่ายมากเลยฮะเดี๋ยวมาบีบกันให้ดูนะฮะ
ปื
นี่
ด <laughs> ง่ายจริงอะ <laughs>
เออไม่เมานะฮะไม่เมาทุกคนลองใช้ได้ฮะ
เออเออ
เออลองใช้ได้ฮะถ้าไม่เป็นหมอพี่หมอจะเป็นอะไรครับคือพี่มีความคิดที่อยากจะเลิกเป็นหมออยู่เอาจริงๆคือเป็นหมอเหนื่อยเหนื่อยมากเว้ยเหนื่อยเหนื่อยมันจะจัดและตอนนี้พี่ก็กำลังดำเนินแผนนั้นอยู่ที่ปูทางเอาไว้ในกรณีที่ต้องเลิกเป็นหมอจริงๆฮะนั่นคืออาชีพ
เออ
game designer ฮะคือตอนนี้พี่กำลังเปิดบริษัทเกมจดบริษัทไปแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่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 ใช่บริษัทเกมพูดผิดเป็นบริษัทพัฒนาเทคโนโลยี
เออ
เออเพราะว่าเราจะไม่ทำแค่เกมไงคือเราจะแบบมีพวก developer เขียนโปรแกรมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอออนาคตมีทำ
อืม
Metaverse อ่ะคิดแล้วว่าต้องทำ Metaverse แน่ๆนะฮะพี่มาร์คเดี๋ยวเราจะไปจอยคุณฮะ
ถ้าพี่หมอได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ก็จะเน้นอาการดูแลเชิงรุกมากกว่าเชิงรับทำให้คนเข้าโรงพยาบาลให้น้อยที่สุดทำ primary prevention คือป้องกันก่อนที่เขาจะป่วยไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ทำให้เขาตระหนักดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาสุขภาพดีอ่ะจะได้เข้าโรงพยาบาลให้น้อยสุดท้ายอ่ะมันได้แค่ลดจำนวนแหละยังก็ต้องมีคนป่วยแต่เราก็อยากให้หมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์มีเวลาโฟกัสกับคนไข้คนหนึ่งอ่ะเยอะๆหน่อยไม่ต้องมาตรวจวันหนึ่งวันร้อยห้าสิบคนที่แบบได้ตรวจคนละสองสามนาทีสี่นาทีอย่างเงี้ยมันทำให้คนรอก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะว่ารอมาตั้งนานแล้วตรวจแค่เนี้ยถูกป่ะ
อืม อืม
เออดังนั้นการที่ลดจำนวนคนไข้อ่ะเป็นอะไรที่ perfect มากการที่หมอเอกชนตรวจได้แค่ยี่สิบสามสิบคนอ่ะเฮ้ยมันได้คุณภาพนะเว้ยเพราะเรามีเวลาพูดคุยมีเวลาซักถามดูแลอย่างดีมันก็ได้ข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็แม่นยำไงคนที่ถูกดูแลเขาก็รู้สึกว่าเออเราเอาใจใส่ตลอดเวลาจริงๆแต่ถ้าเกิดเทียบกับงานที่แกต้องตรวจเป็นแบบหลักร้อยคนน่ะและแกมีเวลาตรวจน้อยมากแค่อ้าปากก็แบบไม่ทันละต้องนั่งเขียนเอกสารอีกใช่ไหมเออ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติหมอคนหนึ่งสามารถ concentrate กับคนไข้ได้มากขึ้นมันก็จะทำให้การรักษามีคุณภาพมากขึ้น
ใช่ถูกต้องครับพี่ครับทำไมพี่ต้องตั้งชื่อเป็นอุ๋งสตูดิโอด้วยหรอครับมีที่มาอย่างไร
โอ้โหโคตรง่าย
มันเป็นแมวน้ำไงฮะโลโก้พี่เป็นแมวน้ำมันก็เลยเป็นอุ๋งสตูดิโอไง
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยจริงๆ
เออแค่นั้น จบ
พี่หมอนอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเอาปัจจุบันเนี้ยก็ประมาณวันละ สามสี่ ชั่วโมงเพราะว่าพี่มีกิจกรรมต้องทำเยอะอยากมีเวลาเพิ่มขึ้นทำไงดีตัดเวลานอนฮะไม่ควรทำตามนะน้องๆก็ควรนอนหลับให้มันพักผ่อนเพียงพอแหละ
สมัยเรียนแพทย์ทำอะไรแก้เครียดบ้างคะ
เล่นเกมไงฮะเกมคือคำตอบ all the best ครับ
ตอนนั้นเล่นเกมอะไร
ตอนนั้น .A
ปกติดอทเนี่ยมันจะมีฮีโร่ประจำตัวพี่เล่นตัวอะไรเป็นหลักครับ
จริงๆเล่นอยู่สองตำแหน่ง
คือ
คือไม่ซับไม่ support ก็ carry คือเล่นสองตำแหน่งนี้เพราะว่าเป็นตำแหน่งเลนที่เราคุ้นเคย
อ่ะงั้น carry พี่เล่นอะไร
ชอบสุดๆเลยนะ Phantom Ad ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Dawn Ranger
โอ้ยเพิ่งออก Arcana ใหม่ไปด้วยนะฮะดอเรนเจอร์ตอนนี้นะฮะ
แต่ไม่อีกตัวหนึ่งที่พี่เล่นมาตำแหน่ง carry เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่คนเล่นกันนะอันนี้เล่นเองฮัสก้า
คือ มันเคยเป็นพี่แค่ตอนนี้มันมันเลิกเป็นไปแล้วจริงๆทุกวันนี้ก็เล่นได้แหละแต่มันก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าคนก็ไปเล่นตัวอื่นพี่อยากรู้ว่าฮัสก้าใครเป็นคนคิด
เออ ใครฮะ
พี่ชายพี่บูมทลิต
อ้าวจริงป่ะ
ใช่เป็นคนออกแบบฮีโร่ตัวนี้
เจ็ดเคนี่มันสุดยอดเลย
เออ อ่ะแล้ว support อ่ะ support พี่เล่น main เป็นอะไร
support ต้องไมเดนอยู่แล้วฮะ
เออคริสตัลไมเดนใช่
พี่หมอกับพี่พี่ทีมงานรู้จักกันได้อย่างไรโอ้โหต้องถามทีมงานพี่แล้วฮะรู้จักกันได้ยังไงฮะ
งานเกมครับ ที จี เอส สองพันสิบแปด
อะไรเป็นเหตุชนวนที่ทำให้เราได้เจอกันครับ
ดูดวง <laughs>
<laughs> เลยแบบ
คือต้องอธิบายก่อนช่วง
ฮะ
ที จี เอส อ่ะ คือผมอ่ะจะเรียกว่าเป็นเด็กเส้นจันเจก็ก็ไม่ผิดมั้ง คือคือเราเคย
อ่า
stream กับพี่เจไงช่วงมัธยมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็จะได้เข้าไปอยู่ไอ้ข้างหลังที่เป็นแบบรวม influ ทั้งหมดอ่ะ เออ เพราะเราไปหาพี่เจอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ แล้วก็เจอพี่หมอ พี่หมอกำลังนี่เลยนั่งสับไพ่อยู่เลย
การนั่งดูดวงให้ ฟูอยู่
นั่งสับไพ่นั่งดูดวงให้จีบิงอยู่
แล้วก็ดูให้ทุกคนเลยนะแบบ
เออ ก็ดูทุกคนอ่ะ ใครอยากดูต่อแถว
แถวยาวมาก
ต่อแถว เออ รู้จักกันจากตรงนั้นแหละ แล้วก็พอหลังออกจากหมีกอดก็มาทำให้หมอยาวเลย ส่วนฟ้า ฟ้าก็มาเมื่อมาพร้อมกันแหละ เพราะว่าก็จริงๆผมคบกับฟ้านานแล้ว เออคบกับฟ้าแต่
ใช่แต่ว่าฟ้าเพิ่งมาออกทีหลัง
ใช่ ฟ้าเพิ่งมาออกกล้องทีหลัง
อ่า อ่ำพี่จำได้เลยว่าคลิปอ่ำคลิปแรกคือคลิปอะไรของพี่
อ่า พี่อ่ำเป็นคนตัดอีกคนนึงนะฮะ
อ่าไปที่ชั้นบนสุดเกตเอกมัยครับมันจะมีเมืองหิมะอยู่ที่ไม่ใช่ดรีมเวิลด์
อืม เออ ปัจจุบันยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วเจ๊ง
<laughs>
<laughs> คือพี่เข้าไปอ่ะมันไม่เป็นหิมะแล้วอ่ะมันกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งแบบแข็งแข็งแต่ว่าคลิปนั้นคือเป็นคลิปที่แบบเออเรามาลองทดสอบกันอ่ำไม่เป็นตากล้องให้พี่ด้วยในครั้งแรก
อืม แล้วแล้วพี่แล้วพี่เจอกันได้ไง รู้จักกันได้ไง
เออว่ะพี่รู้จักกับอ่ำได้ไงวะเออพี่จำวันแรกกับพี่กับอ่ำไม่ได้พี่จำกับพี่กับหนมได้อะ
เออ เราของเรามันชัดไง
แต่อ่ำ
ของเรามันชัดมาก
พอเราใช่ไงแต่อ่ำน่ะคืออ่ำมันทำตัวแบบเจือจางมาตลอดอยู่แล้ว <laughs> เอออ่ำถ้าเกิดคิดออกก็บอกพี่นะว่าพี่รู้จักกับแกตอนไหนมาเม้นก็ได้อะ
อ่ะ คนต่อไปน้องปิ่น ไปรู้จักน้องมาได้ไง ตอนนั้นน้องยังไม่ดังเลย
เลื่อนผ่านหน้าเฟซไปคอมเมนต์เพื่อนร่วมใครสักคนหนึ่งอ่ะเออ
ก็เลย เอ้ยไอเด็กนี่ มึงมาทำ YouTube ดิ เงี้ย
ประมาณนั้นพี่ทักไปเลยบอกน้องครับสนใจมาเป็นยูทูบเบอร์ไหมฮะ
แค่นั้นเลย
ใช่
พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ช่องพี่หมอเคยโดนแบนบ้างไหม
ถ้าบอกว่าทำมากี่ปีน่าจะหกปียังไม่เคยโดน strike เลยโดนเต็มที่ก็แค่ติดแดงแค่นั้นจริงไหมคะที่สายตาจะหักล้างกันได้เช่นถ้าเกิดสายตาสั้นแล้วแก่ตัวไปสายตายาวจะกลับมาพอดี
เออ อืม พูดเลยว่าไม่จริง
คุณนะดูคุณนะดูคลิปผมไม่หมดคุณดูคลิปผมไม่หมดเอ้ยเป็นปีที่เหนื่อยมากไหม
เออกลับไปดูคลิปอ่ะ อ๋อ
ต้องบอกว่าปีนี้เหนื่อยคือพี่อะตรวจเยอะเว้ยปีเนี้ยคือพี่ตรวจหกวันกลับมาตรวจแบบ full steam อีกหนึ่งรอบแล้วก็ยิ่งเจอโควิดด้วยงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักแล้วก็ทำเกมไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ต้องทำ YouTube ไปด้วยถ้ากับพี่มีสามงานที่ต้องรับผิดชอบถ้ากับว่าที่ปีตลอดปีที่ผ่านมาพี่แทบไม่มีเวลาหยุดเลยทำงานแบบเต็มเต็ม steam ตลอดทั้งปีจริงๆก็เลยบอกเออแม่งเหนื่อยจริงนอนน้อยมาก
อย่างฝั่งผมมันมันก็เหนื่อยแหละ คือจากที่ได้ไปออกกองได้ไปอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็ต้องแบบหดหาย คือมันไม่ได้เหนื่อยกายเว้ยปีเนี้ยแม่งเหนื่อยใจมากกว่า เพราะแบบเออโควิดนี่แม่งทำร้ายทุกคนจริงๆอะพี่หมอเคยมีภาวะหมดไฟในการทำงานไหมคะ
อ่ะ
แล้วพี่หมอมีวิธีจัดการกับมันยังไงบ้าง ขอบคุณค่ะเคย
ก็ หลายครั้งนี่แหละหลายครั้งด้วยหมดไฟเนี่ยก็หาไอเดียใหม่ๆก็คือไปลองทำอะไรใหม่ๆดูเผื่อจะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำบ้างอะไรที่ไม่ชอบก็อาจจะต้องไปลองทำดูเพราะเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ชอบเพราะอะไรเออถ้าลองทำแล้วถ้าเกิดไม่ชอบจริงก็อ๋อโอเคกูไม่ชอบจริงแหละ
เคย อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งคือออกไปพักเว้ยลองไปเที่ยวลองไป
เป็นดอนโง่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออไปนอนให้คลื่นซัดมันมันช่วยได้จริงเพราะว่ามันทำให้สมองเราอ่ะมันเหมือนกับได้ไปเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มคิดเองได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะจริงๆแล้วมันมันหมดไฟเพราะอะไรหรืออะไรเงี้ยก็คือคุยกับตัวเองนั่นแหละให้เวลากับตัวเองเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ใช่ ในคนที่ collab ทั้งหมดพี่หมอรู้สึกเกรงกับใครมากที่สุดพี่ไม่เกรงกับใครเลยสักคนเพราะว่า
เออ
ก่อนที่พี่จะ collab อ่ะส่วนใหญ่คือพี่จะรู้จัก อยู่แล้วพี่จะเป็นคนที่ไม่ collab กับคนที่ไม่รู้จักหรือไม่ collab กับคนที่แบบไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรมาก่อนเลยก็เลยไม่เกรงเลยครับ
ใช่เพราะเอาจริงๆส่วนใหญ่คนที่หมอ collab ด้วยอ่ะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพื่อนๆในวงการแบบยูทูบเบอร์รุ่นเดอะกันทั้งหมดอ่ะพี่มีมีคนพูดกับพี่อย่างงี้ป่ะแบบพี่อ่ะรู้จักคนนี้ด้วยเหรอพี่รู้จักคนนี้ด้วย
เออกูรู้จักคนไปทั่วเลย
มันไม่รู้จักได้ยังไงก็มันเริ่มมาแบบยุคยุคเดียวกันน่ะเมื่อก่อนโอ้ยงาน
ใช่
YouTube Meeting นะรู้จักกันแทบทุกช่องอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ช่องเยอะขึ้นคนทำเยอะขึ้นก็จะแบบ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ไม่ได้รู้จักทั่วถึงเหมือนเมื่อก่อนผมว่าโคตรโดนโคตรบ่อยรู้จักพี่บี้ได้ยังไงรู้จักเก๋ไก่ได้ยังไงคือแบบ ครับ
<laughs>
<laughs> ไปคำถามต่อไปดีกว่าใกล้จะหมดละ
พี่บอกประทับใจ Ship Compress อันไหนมากที่สุดโอ้ต้องแปลก่อนนะฮะ Ship Compress หมายถึงอาการที่นำผู้ป่วยมาโรงพยาบาลถ้าประทับใจสุดก็คือเป็นหมาท้องเสียครับผม
เดี๋ยวหมาท้องเสียแล้วเขามาหาพี่ทำไม
เออนั่นดิพี่ก็งงเหมือนกันหมาท้องเสียแต่ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมาโรงพยาบาล
อะไรครับเนี่ย
เขารู้แหละว่ามันตีสองตีสามไงคือจะหาโรงพยาบาลสัตว์ที่เปิดกลางคืนมันก็หาไม่ได้อะเขาก็คงแบบกังวลแหละว่าเฮ้ยลูกเขาเป็นอะไรไปแบบท้องเสียจะตายไหมถ้าอยู่ต่างจังหวัดอะยิ่งหาแบบ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้
สัตวแพทย์ยากอะเออหาไม่ได้เลยนะกรุงเทพยังพอยังมีอยู่บ้างแต่ว่าอันนี้เขามาโรงพยาบาลเนี่ย
ปัญหาคือพี่ช่วยเขาได้ไงเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะกูทำอะไรไม่ได้อะไม่มีความรู้เรื่องสัตว์เลยกูทำอะไรไปแล้วหมาเขาตายอ่ะ
เออเข้าใจได้
เออ
พี่หมอทำอาหารเป็นไหมคะ
ทำบ่อยมากถ้าเกิดใครติดตาม Facebook พี่อ่ะจะเห็นว่าพี่อ่ะลงอาหารบ่อยมากอาหารที่พี่ทำเป็นซีรีส์หิวต้องกินคือพี่ทำอาหารเองบ่อยจริงๆ
เกิดเป็นมนุษย์แล้วอะนะก็ควรทำอาหารให้เป็นนะอ่ะสมมติวันหนึ่งโลกแม่งระเบิดไปตู้มแล้วเราเป็นผู้อยู่รอดเนี่ยแล้วเราทำอาหารไม่เป็นเนี่ยมึงตายนะ
อ่ะ อ่ะ
เอออ่ะเหลืออีกสองคำถามฮะ
<laughs> ทำไมพี่หมอถึงเริ่มดู VTuber ครับทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลย VTuber นี่เปลี่ยนชีวิตคนไปเยอะเหมือนกันนะสองคนฮะ
เออ พี่เริ่มจากใครวะ
ธานุดันกับไอชา
<laughs> ไอ้เหี้ยพี่โคเหรอ
โควาคุของเรานะฮะตอนนั้นอ่ะไม่รู้เลยว่าไอชาคือเป็น VTuber เขาเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของไทยดีกว่าแล้วไอชาคือมาดูช่องพี่บ่อยไงมาดูบ่อยมากๆก็เลยเริ่มแบบเอ้า VTuber คืออะไรวะพอแค่นั้นแหละพอเริ่มคุยมันก็มีเด้งขึ้นมาหน้าแรกพี่เลยเว้ยใน YouTube พี่ ซึ่งคนแรกที่เด้งขึ้นมากลับไม่ใช่ไอชา
เป็น
หงเฟย
<laughs> แต่ละคน
เออเป็น
ดีๆทั้งนั้น
ก็เลยได้รู้จักกับหงเฟยแล้วก็เมลิต้าเพราะว่าสองคนนี้มาคู่กัน
อ่า ของผมเริ่มดูเพราะว่าหมอคลิปมาให้ตัดตอนแรกผมเฟยมาก็ก็ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เอะใจเมดิต้ามาก็ยังไม่ได้สักพักโคคุมาอืมมันเป็นยังไงสิขอดูนะ
เออ
หลังจากตามโฮคุเสร็จปุ๊บ ยาวเลยกู
ยาวเลย <laughs> มันมีเยอะไงยูทูบเบอร์มีเยอะมากอะเป็นอาณาจักรเหมือนกับยูทูบเบอร์เลย
เออ ขออนุญาตขายช่องนะฮะ ตอนนี้ทำช่องอยู่นะฮะ เป็นช่องที่จริงๆก็อยากคุยกับยูทูบเบอร์ด้วยแหละ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเริ่มจาก VTube ก็ก็ก็สนุกดี ชื่อช่องสมองเบอร์นะครับผม live ทุกวันเสาร์สองทุ่มนะฮะ ใครอยากไปดูก็ไปดูได้ ก็ตอนนี้เป็นพูดคุยพอดแคสต์กับเอ่อ VTuber คือเราอยากดันให้วงการนี้มันโตเร็วๆถือว่าช่วยๆกันไปนะฮะ
ใช่ ใช่ฮะพี่ก็เลยให้น้องๆมา collab ด้วยแหละประมาณนั้น
เออใช่
ไม่เห็นพี่เล่นเกมมานานแล้วเลยจะถามว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กับ MOBA เอฟ พี เอส ชอบแนวไหนมากกว่ากันถ้าสำหรับพี่อ่ะต้องบอกว่าเท่าเท่ากันเพราะพี่เป็นคนเล่นเกมทุกแนวพี่เล่นสุดทุกแนวด้วยแค่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างเงี้ยสมัยเล่น Ragnarok เล่น Cabal หรือพี่จะเป็นแบบตัว top top ของเซิร์ฟอยู่แล้วถ้าอย่างเป็น MOBA อย่างเงี้ยสมัยก่อนคือเล่นหนักนะเอาจริงๆ MOBA คือเล่นไปแข่งด้วยแหละ เอฟ พี เอส นี่ก็เคยไปแข่ง Call of Duty ด้วยถ้าเกิดใครไปหาข่าวบทสัมภาษณ์เอาชื่อนามสกุลพี่ไป search หาใน Google มันจะมีขึ้นมาหน้าแรกๆเลยเว้ยเป็นบทสัมภาษณ์ที่สมัยแข่ง Big Festival ครั้งที่หนึ่งแข่งทั้ง .A แล้วก็ Call of Duty โฟร์
เกมเมอร์ตัวจริง
สองรายการพร้อมๆกันเว้ยตั้งแต่ประมาณพี่อายุสิบเจ็ดอ่ะ
เย็ดแค
เปิด
่โอ้ยตอนนั้นผมเจ็ดขวบอะผมเพิ่งปหนึ่งอะตอนนี้ไป
เออนั่นแหละ ผมผมเจ็ดขวบพี่แข่ง e-sport แล้วอ่ะเออแล้วถ้าเกิดเอาจริงๆในวงการ e-sport คือพี่ก็อยู่มานาน
ถ้าเป็นของผมอะมันแล้วแต่ช่วงเว้ยพี่ ไอ้สามสไตล์เนี่ยนะ
อืม
รู้จักเกมครั้งแรกเลยก็คือ Ragnarok ก็คือเล่น เอ็มเอ็ม
อือฮึ
โอ เล่น เอ็ม เอ็ม โอ ยาวเลย มัธยมเล่นแต่ เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็ไปเกม casual คือติดปังย่ามากโหเติมเป็นหมื่นๆเลยอะปังย่า
อืม
เพิ่งจะขยับมาเล่น MOBA ตอนมัธยม เอฟ พี เอส เนี่ยเพิ่งมาเล่นล่าสุด ช่วงนี้เล่น Apex คือก่อนหน้านี้ไม่เล่นเลยเพราะว่าเป็น motion sick เล่นแล้วจะอ้วก เออเล่นจนหาย
จริงๆแล้วอ่ะวิธีแก้ motion sickness ที่ดีมากๆเลยนะคือการเพิ่ม frame rate จอ
motion blur มันต่ำไงเออ
คุณก็ไปเล่นเลยสองร้อยสี่สิบเฟรมครับแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะมากสำหรับคนที่เป็น motion sickness นะฮะ
จริงจริงจริงก็นั่นแหละฮะ
ก็จบไปแล้วครับกับคำถาม คิว แอนด์ เอ ปีละครับ
เย
เย้ครับผมก็ใครถามอะไรก็เจอกันปีหน้าครับงั้นพวกเราสองคนนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่อยู่กันมาอีกปีหนึ่งทุกคนนะขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรากันมาตลอดนะก็อย่าลืมพี่หมอไปคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยง
้ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะฮะ
ครับผม Happy New Year ครับผมวันนี้ที่ลงคลิปก็จะเป็นวันที่หนึ่ง
Happy New Year ครับ พอดี
พอดีขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขตลอดปีครับผมสวัสดีครับ